ลุ้นเบิ่งปลาขาวสะดุ้งครับเป็นยังไงครับพี่น้อง
ส่วนที่ สองต่อไปนะครับเสาร์ที่ห้าเมษายนนะครับ
มันคนบ่หลายนะครับ คนหน่อยๆครับพี่น้องครับ
ที่ห้าเมษายนที่จะถึงนี้นะครับ
เอาสะดุ้งพอได้เก็บนะครับสะดุ้งเพิ่นก็ได้
แล้วก็วันที่ สิบเอ็ดนะครับลองหวยน้อง
เส้นเตยแล้วปลาขาวครับ บ่อนไปบ่อนมานี่เสร็จอีหลีนี่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ
เอาแต่ยังพอมีเวลานะครับ
มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งการลงปลานะครับ
พอมีเวลา
ทางฝายคึกฤทธิ์นะครับบ้านนาดินจีครับฝายคึกฤทธิ์ใหม่นะครับ
หาของหาทีนะครับหาบอกหาบอล พร้อมตรวจน้ำให้เรียบร้อยนะครับตรวจ
เนื้อที่มื้อนี้สิบไร่ครับ บ้านคำไอ้บ้านนาดินจีครับตำบลคำสะอาดอำเภอสว่างแดนดินครับจังหวัดสกลนครพ่อแม่พี่น้องครับ
น้ำ หารอเบิ้งนะครับว่า
เนื้อที่สิบไร่นะครับเนาะ คน
พ่อคุณแม่
บ่หลายปานใดครับมื้อนี้เพิ่น
ของเฮาของพ่อเนี่ยนะครับ
บ่ได้ประกาศทางกลุ่มเนาะ นี่ก็ย้านบ่มีปลา ราคาบัตรเพิ่นห้าสิบบาทนะครับแหนี่มีหม่องว่านหลายเด้อพี่น้องครับมื้อนี้ <laughs> เอารอลุ้นนะครับเป็นจั่งใดปีกายกัน ว่าโยมว่าปีนี้ปลาหลายกว่าปีกายว่าซั่นว่า <laughs> เซียนแหนี่สนุกว่านแล้ว อันมีแพนี่มันคัก <laughs> แม่นน้ำหลายกว่าปีกายเนี่ยมันเนี่ย ปีกายนึกว่ามันน้อยกว่านี้นะ อยู่ฝั่งทางบนส่วนมาก
นั่งออกกำลัง
ลงสามโมงครึ่งนะครับ
จะมวน บ่หนาวมื้อนี้บ่หนาวนะครับ ของพร้อมละบ่ ของ
พร้อมเบิดแล้วล่ะแต่ว่าจะมีขาบ่มี
เอาผมจะเริ่มนับถอยหลังจากหานะครับจากหาไปถึง หนึ่งก็คือลงเลยเด้อนะครับเด้อเตรียมห่างแหห่างสะดุ้งเลย
เป็นตามื่นในตาฟัง
เอา มานับ ห้า นับ สี่
<laughs>
นับ สาม
นับถอยหลังเลย
นับ สอง
คือนับช้าเจ้ละ
สองหนึ่ง นับ หนึ่ง
ยังมีสองเครื่องอยู่เว้ย
อ่าลงเลยนะครับพี่น้องเฮาขอให้มันหมานกันนะครับ
เอาเริ่มครับพ่อพี่น้องครับสามโมงครึ่งพอดีครับ
ให้มันหมานกันหมานไผหมานเพิ่นมานี่นะครับ
เอาลุ้นเบิ่งสะดุ้งไกลๆกันครับพี่น้องครับ
อ่าน้องสาธารณะของในเฮานะครับอ่า พอได้อยู่ได้กินนะครับทุกปีนะครับมีน้ำแกงท่วม ทุกปีนะครับปีที่แล้วก็ท่วมทั้งสองครั้งนะครับท่วมทั้งสองครั้ง
นี่ติดมาบ่หลายพี่น้อง
ปีต่อไปนะครับปีต่อไปก็จะ
ปลาขาวครับ พ่อใหญ่อาก ขาวน้อยนะครับบ่ใหญ่ปานใดนะครับ
ในการพัฒนาของในเฮาก็จะเฮ็ดให้น้ำได้เหลือหน่อยก็เก่านะครับเหลือหน่อยก็เก่าทีนี้รอดหารถนะครับรอดหารถ มากดให้นะครับกดทางออกของน้ำให้ตื้น ลงกว่านี้ให้ได้ย่าง รอบน้องได้นะครับ
อ่ามันซ้ำตุ่มม่องแล้วนะ
รอบน้องได้นะครับเอามันมากันนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ ทางคณะกรรมการผู้นำเฮาคุณพ่อคุณแม่นะครับเชี่ยนแหเชี่ยนสะดุ้งนะครับที่ได้มาร่วมงานกุศลของในเฮาในมื้อนี้นะครับ
ลุ้นเบิ่งปลาขาวสะดุ้งครับเป็นไงครับพี่น้อง
ส่วนที่ น้องต่อไปนะครับกับวันที่ห้าเมษายนนะครับ
มันคนบ่หลายนะครับ คนหน่อยๆครับพี่น้อง
ที่ห้าเมษายนที่จะถึงนี้นะครับ
เอาสะดุ้งพอได้เก็บนะครับสะดุ้งเพิ่นก็ได้
แล้วก็วันที่ สิบเอ็ดนะครับรับหวยน้องชาตินะครับรับหวยน้องชาติอันนี้ก็ หลังจากเขาเปิดแล้วนะครับหลังจากเปิดแล้วนะครับ จะขอทำการปิดนะครับปิดเพื่ออนุรักษ์พันธุ์ป่าไว้ให้ทางพ่อพี่น้องเฮานักมา
ขาวซอย เขาเบิ่งเซียนนินครับเป็นไง
บัตรละห้าสิบบาทละ
สะดุ้งใหญ่กว่าหมู่หลังนี่
ไปลงลงลง กำลังลง
ผู้ใด
การเปิดลงนะครับ
ผู้ใดได้ปลาใหญ่แล้ว
เอาก็ฟังเพลงไปเรื่อยๆนะครับฟังเพลงไปเรื่อยๆนะครับคุณโมคุณพ่อคุณแม่น้องเชี่ยนเนี่ยเชี่ยน
สะดุ้งใหญ่กว่าหมู่นะมันจะได้หลายกว่าหมู่
เฮา ครับ
<laughs> หลังบุญก็ได้ครับ ปลามาทางพี่พี่น้องครับ มันจิไก่จังหน่อยครับพี่น้องครับผมก็ซูมหมดเนาะ เอกสัตว์บ่สัตว์บ่เพราะว่า มันห่างๆครับสะดุ้งเพิ่น คนบ่หลายครับมันครับนี่ ไว้รุ่นอยู่ เอาลุ้นเบิ่งเซียน นินครับ ก็สิบ่ชัดบ่เจนไปเนาะพี่น้อง
สิบ่สะเออไปทางจังดี อยู่ว่าบ่มี มันผิด
ปลาข้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ยจักกบาทเลยปลาข้าว
หงุดหงิดก็บอกกันด้วยหนหวยก็บอกกันมา
เอาครับได้เก็บสุบาทอยู่สะดุ้งใหญ่เพิ่นน่ะ
เจ้าบ่อยากเว้านะ รำคาญก็บอกกันเด้อ บ่สะเออไปทาง
ถ่ายเป็นบรรยากาศรวมนะครับเนาะเดี๋ยวสรุปถ่ายเบิ่งจักหนึ่งบ่น้อง
มันผิดตั้งแต่
พอได้เก็บกับสะดุ้งน้อยกับเพิ่นก็ได้
หงุดหงิดก็บอกกันด้วยหนหวยก็บอกกันมา ก็คนที่เคยสัญญา คนบอกกันว่า
พอได้เก็บครับพอพอได้เก็บอยู่
ทอดทิ้ง
สะดุ้งแล้วครับได้ครับแหบ่ทันได้เห็นได้แล้วครับ
กอดอิงติง อยู่กัน มือนั้น มันเหีย ตาย แล้วคนที่ว่าฮักหลาย มือนี้หัวใจ
รุ่นแต่หลังอยู่นี่ครับเนี่ยมันไทยได้แต่อยู่นี่เนาะครับพี่น้อง
ปน
ทางตั้งบนสะท้อนแสง
แทบบ่มีแห้งหายใจ
โอ้หลังนี้ได้ตลอดนะครับนี่
ลาลอย
เส้นนี้ได้ตลอดเลย
ตัวตน กลั้น
ตัวใหญ่นะครับปลาขาวเพิ่นตัวใหญ่อยู่
คน ของคน ที่เศร้าฮักกา
อืมได้แล้วนั่น ปลา ปลานางใหญ่ครับ โอ้ปลานางใหญ่ครับตัวงามๆเลยครับ โอ้ตัวใหญ่อีหลีครับปลานางตัวนี้งามอีหลีครับ นึกว่ามันจำปลาข้าวเว้ย ใหญ่อีหลีเนาะ
เจ้าบ่ได้ก็เลย
ตัวสีชมพูแล้วโอ้ใหญ่ไก่แล้วครับนี่
อยากสิลืมแฟนเก่าเหลือเกิน
เสียสะดุ้งครับปลานาง
ทำมาจังได้ บ่อยากเหลือเศษ
เห็นปลาใหญ่ครับเห็นปลาใหญ่ตัวแรกของน้องครับพี่น้องครับ
ราอยู่ในหัวใจต้องเฮ็ดจังได้ จังสิลืมเจ้าได้ สัก ที สิให้เมาดี
ปลาน้อยได้บ่หลายครับแต่ว่าปลาใหญ่มากครับพี่น้องครับ หลังนี่ เอาหลังคุณปลาน้อยนะครับเนี่ย หลังคุณได้ได้ดีแล้ว
เมาให้ตายเจ้าก็บ่รู้ตนชีวิต ว่าสิ
ทำมือหลังอื่นครับ เป็นสีสมนะครับ สะดุ้งแล้วครับได้ดีจะฟังทั้งหมดก็ได้ ได้เก็บตลอดอยู่ครับ
เราอาบเราแล้วมันสิเหงาเหงาแล้วเดี๋ยวมันสิ
มาแล้วมาแล้วของฟ้าครับ
เราแล้วมันสิเหงาเหงาแล้วเดี๋ยวมัน
ปลานางครับโอ้ปลานางน้องนี่ตัวใหญ่ครับพี่น้อง ปลานางนี่ตัวใหญ่ๆครับ เอาปีกไก่เป็นแหก็ได้หลายเนี่ยปลานางปีกไก่เพิ่นได้
เป็นโรคซึม
ปีนี้ปลานางตัวใหญ่ครับตัวนี้
บ่มีหอดสมาธิสิหายใจให้มองที่รักเขา โอนความเป็นเราให้เขาแทนที่
เป็นปลาใหญ่สามตัวกับปลานางใหญ่สองตัวกับปลาจีนตัวหนึ่งเนาะ
ทำโชคดี
ที่ลงมาโอ้ปลาโดดออกแล้ว
เพื่อเขา
ปลายังโดดออกจากพอแล้ว
อายยอมพ่ายแพ้ เพราะแค่ใจเจ้าที่เคียงข้างเขา มา ขอให้เขา รักเธอเหมือนดังที่เธอ
หึ ปลาหยังปลานวลจันทร์บ่
ให้คุ้มที่อายยอมสร้าง หลีกทางให้เขา ครองเธอ ภาวนาให้เขาดูแล ดังคู่แท้ที่หาของเธองดงาม เพียงเธอยังจำถ้อยคำของอาย หาก
เห็นปลาขาวโดดครับปลาขาวได้ตลอดนะครับ <coughs> เส้นนิ่มสะดุ้งใหญ่กว่าหมู่ในหนองครับ
แกหรือแค่เหงา หรือเขา
โอ้หลายอยู่ครับเนี่ย
ทำแค่ส่งข้อความ
เขาเที่ยละหลายอยู่ได้หลายอยู่เนี่ย
หาเธอ
อืม ติดป่าใหญ่เหรอเอ้าอยู่อยู่น่ะไม่ได้ไป โอ้ปลานางมีแต่แม่ใหญ่ๆครับน้องนี่ ปีนี้เนาะน่ะปลานางนี่เลยมันตักอยู่เนี่ย ปลานางทำปลาข้าว <laughs> น้องใหญ่ตัวใหญ่เนาะ
ขอให้เขา
เออ
รัก
ปลาหักได้ตลอดอยู่
ก็ยังสิฮักอยู่
บ่แน่ใจว่าเห็นบ่นะครับแต่ว่าผมถ่ายไป <coughs>
เบิดแล้วกัน
สะดุ้งมันได้ตลอดอยู่ปลาขาวเนาะ
ต่อไป
ได้เก็บปลาขาวตลอดอยู่ครับ
มาเงึดคักแท้หัวใจเจ้าของเอาสมองส่วนใดน้อคิดเขาหอดบ่เงึด เขาหอดบ่หัวซา มันเป็นบ้าที่บักหัวใจ สิฮักเขาไปให้ได้อิหยัง เจ็บจนน้ำตาพังมือ
ได้หลายอยู่ครับได้เทียละหลายอยู่ครับ
เป็นจังใด
ขาวกุ้มปลาขาวสอยนะครับตัวใหญ่อยู่
เจ็บกันเขาเคยหูสึกบ่ เจ็บจนหอดบ่พอเป็นบ้าเป็น
อืมโดดออกพร้อม ยังจักตัวแล้วบัดนี้ บ่ยังจักตัวซ้ำโดดออกหมดยังปลาขาวอยู่ตัวนึง
หลาย เจ็บแล้วตาย ก็ยังสิฮักอยู่ ก็เขาฮักกัน
อืมก็ได้หลาย
มัน
ผมบ่หัก
ก็เฮาบ่ได้อยู่ อยู่ในสายตา
โอ้นี่เขาเทียละหลายนะครับ
หัวใจเจ้าของเอาสมองส่วนใดน้อคิด
ปลานางบ่
เขาหอดบ่เขาหอด
ได้สุบาท
หัวซา
มันจะได้สุบาทครับตัวน้อยกับบ่ว่าครับ
หัวใจ สิหักเขาไปให้ได้อีหยัง เจ็บแค่เจ้าตัดสินใจ
ปลานั่งครับตอนนี้ก็เล่น
อ้ายสิ
เดี๋ยวจะเลยก็ได้ปลานั่งแล้วครับ
ฝันร้ายเข้ามาแล้ว
แต่สะดุ้งแล้วครับ
มัน
เหียพระท่านได้พ่อน้องเหียพระท่านเห็นครับ
มันไปบ่ได้สุดท้ายก็ต้องจบ บุญที่ห่วมกันมาแต่สาก่อนแค่มาพบ
พอได้เก็บนะครับ
เสียเจ้าไป
มันบ่ได้ปลานั่งอะไรปลาขาวครับพอได้เก็บครับ
ว่าตลอดไป ก็ทาง
คนประมาณห้าสิบคนนี่แหละครับทั้งมัน
เด้อ
ประมาณห้าสิบน้อยๆนะครับเนาะ
มือนี้เบิดหน้าที่ของอ้าย
คนบ่เต็มหนองแล้วครับโล่งเลยครับ
กับคนใหม่
นั่นได้สุบาทครับ
บ่แม่นอา
เป็นละเครื่องถ้วยอยู่หรอก คนก็ประมาณห้าสิบกว่าคนนะครับ
ต้องสลักคำว่าตลอดไป
น้องนี่
อ้ายยอ
ทำห้าสิบนิดๆนะครับ แหพอท่านเห็นได้นะครับแหมัน อย่างใดล่ะมันโล่งบ่
ผู้มาส่งทางได้มาสู่คิดต่อ
เอ้านั่นนั่นปลานางมาอีกแล้ว ปลานางตัวที่สองครับของแม่เรา
ไม่ สงสาร
โอ้บอนอยู่ตัวหนึ่งแม่ อู้น
ที่เบิดหน้าที่ของอ้ายส่งทาง
แต่บอนอยู่หน้าตัวนี้นั่นน่ะ
คนใหม่ ที่บอก
ปลานางไงโอ้สองตัวคุ้มแล้วครับมันนี่
จำอ้ายในนะ ผู้
ถ้าตัวเดียวนั่นเดียวตัวได้ตัวแรกนั่นก็คุ้มแล้วครับมัน
ตัวคราวสิบอกคือทอดไปหลายกว่านั้น ให้เจ้าบ่ได้ ย้อนหูโตเจ้าของดีเป็นได้สำนี้เลยต้องเจียมใจ ต่อให้อ้ายฮักเจ้าเบิดใจก็เป็นได้สำนี้
โอ้ยขึ้นแต่ละบาท ได้หลายครับลงหลังนี้ ได้ตลอดเลยครับเรื่อยๆเลย เพราะปลาใหญ่ร่างว่าจะได้ปลาขาวครับ นี่หลังนี้ก็ได้เรื่อยๆคือกันครับหลังนี้ก็
เจ้าเป็นนางฟ้าอ้ายแค่หมาวัดแค่บักหมาจรจัดบ่มีเจ้าของมีสิทธิ์แค่ใดหมายปอง เมื่อคิดทอดวันที่ผ่านมา
เส้นนิ่น
เจ้าตัวว่าฮัก เจ้าทำท่าหักหลายจนอาย
สนินบายสีว่าซั่นว่า
สู้เพื่อฮัก
ชื่อในนี่เพิ่น
บอก
ใน Facebook เพิ่น
บอกเพื่อความฝัน
สนินสนินบายสี
ยา ที่บอก
โอ้สุบาทนะครับ
อาย บัดที่ไปเว้าง่ายๆว่าจบนะ ความผูกพันนานนานที่ผ่านมา บ่มีค่า บ่มีแหง สิเหนียวรั้ง
มาสี่แต้มครับ
ฮู้จักแต่เสียใจคัก เมื่อคิดทอดวันที่ผ่านมา
นี่ปลานางเลยปลานางอีกตัวหนึ่งแม่แล้วนะดุง ตัวนี้บ่ใหญ่ครับแต่ว่าตัวงามอยู่ครับ โอ้ได้ปลานางอย่าฟังคุณก็ได้ เป็นนิน เอาสะดุ้งมาไปกินเมื่อนะปลานาง <laughs>
วันที่ห้านะครับ น้องตรงข้ามกันนี่ละนะครับวันที่ห้า เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเส้นเนี้ยเส้นแหเส้นสะดุ้งให้เข้ามาลง กัน
สามสี่เที่ยวเลย
นะครับ
นี่ก็มีปลาบอน
อีกยังอีกน้องนึงนะครับน้องสาธารณะของที่เข้าทั้งสองหมู่บ้านก็คือ ลำห้วยน้องชาตินะครับลำห้วยน้องชาติทางออกบ้านยัง ยังข้ามไปคนละนะครับ บัตรราคาห้าสิบบาทด้วยกัน วันที่สิบเอ็ด เมษายน
อันนี้ถามมาเขาสะดุ้งเลยนะ <laughs> นั่น ขาวใหญ่จน ปลานวลจันทร์มาครับ นวลจันทร์คือตัวน้อยมัน มันก็ปล่อยวะ อืม เอิ้นหาปลานางปลาจีนไปไม่ต้องเอาหรอก <laughs> เอิ้นหาปลานางเนาะ ข้าวบ่ ปลานางตัวนี้ใหญ่กว่า เฮียพ่อใหญ่ ได้ปลาข้าวครับ เห็นไหม นี่ อันคนมันเต็มมันก็จี ในเลยเนาะ คนบ่เต็ม นี่เก็บไปเลยครับสะดุ้ง <coughs> ช่วงกลางๆนะครับสะดุ้งยังผืนใหญ่เลยเก็บเรื่อยๆ ทุกบาทเลย หืม ข้าวว่าซั่นมันว่า เขาเหียแล้วบ่โอ้นี่เยี่ยมชมมันข้าว ถ้าบ่เห็นดอกไทยซิ ข้าวยังมีอยู่ปะข้าวครับ เส้นเตยแล้วปะข้าวครับ บ่อนไปบ่อนมานี่เสร็จอีหลีนี่ นี่ครับเส้นเตยปลาขาวครับ <coughs> นี่มันตัวที่สองของน้องครับปลาขาวนี่
บ้านบ่ถึงตาบ้านบ่ถึง เออถึงบ่ตา
เอ้ยมาอีกแล้ว ตื่นเหีย ปลา นางครับ สี่ห้าตัวแล้วปลานาง
ตื่นแหปะนางมาติดอีละเที่ยง
ปลาตองมั้ง ตองขึ้นแล้วเป็นสองเดียวแล้วทั้งนี้ นวลจันทร์ป่ะ นวลจันทร์ อืม ปลาข้าว ฉีกสะดุ้งแล้วครับปลาข้าว มันยังไม่รุ่นอยู่ครับยังปลาขาวรุ่นอยู่พี่น้องครับ
เลาะเบิ่งอ้อมหนองแล้วก็เปิดอาลาดตัว คุณได้ปลาขาวแม่น้ำมัน
เออฟังจอบฟัง มองบาง
น้ำเลิกเลยจักสิว่าจังได
มันนั่งตัวใหญ่มันน้องนี่ไปโดดออกแล้ว ยังยักตัว ยัง เอาหลุดรอดซ้ำ ครับ อู้น่ะฟังผมเลยปลานางใหญ่นะครับ นางมีตัวงามน้องนี่ปลานางตัวใหญ่นะครับ สูตรเนาะ สูตรครับ ข้าวของพ่อ อบตอง อบ ตองแกบ ครับตองแกบครับ นึกว่าประสูติที่แรก ตองบ่ ข้าวบ่ เห็นโตเลย นั่นยังอยู่นั่น โอ้นี่ครับบ่อนหนึ่งครับเนาะ ครับพ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ ก็สิเอาไว้ส่ำนี้กันแล้วนะครับ ก็เพิ่นก็มีคนใดนะครับได้ปลาขาวเห็นสามตัวสี่ตัวอยู่กับปลานางมีตัวงามแล้วครับเนาะ คนก็เริ่มทยอยขึ้นหลายแล้วก็สิเที่ยงกว่าแล้วครับ ถ้าปลาก็ยังหลายอยู่คิดว่าเพราะว่าคนบ่เต็มหนองเนาะครับ นางมีตัวใหญ่นะครับ ที่นี่ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะครับ นี่น้องติดกันนี่น้องฝายคึกฤทธิ์เก่านะครับ วันที่ห้าเมษายนนะครับเพิ่นสิลงอีกนะครับ ในที่ใกล้ๆเคียงกันนี่นะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วสวัสดีครับ